ตำตุ่มต้องจะเทศเออพอแล้วนายที่นี่อันนี้ไว้ให้มันงอก
สวัสดีครับพบกับผมบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มครับ
เอา ยังไม่ได้เก็บเลย
วันนี้อยู่ที่สวนยายต้อยนะครับ
แต่ต้องโชว์
ที่บ้านห้วยนี่ไก่โต้งเก็บให้หมดเลย
เอาต้นนี้ละกอนาย
มาสวนกันครับ
นายมาเนี่ย
หลายอาทิตย์แล้วครับไม่ได้มาสวนนี้
พอแหละ
มาเก็บ
ขอตะกอน
มาดูต้นไม้แล้วก็ มะม่วงมะม่วงก็ไม่ค่อยติดดอกเลยครับ
นุ้ยทานอันร้อนน่ะ
นี่ ปีนี้มะม่วงเป็น ลักษณะเดียวกันทุกทุกที่เลย ไม่ค่อยติด ลูกติดดอกแต่ร่วงนี่ครับมะละกอ มะละกอยายต้อยมีหลายต้นนะครับปีนี้มะละกอดกทุกที่ครับ ยายต้อยเมื่อวานเก็บไปขายที่วัด ลูกละสิบบาท มะละกอสุกนี่ครับไก่โต้งก็มาช่วยกันเก็บ
ด้วยทำบุญด้วยแล้วก็ขายนายหนีหรอก
หลานมาช่วยเก็บ
ไปทำบุญแล้วก็ไปขายด้วย
นี่ โอ้เอาไปทำบุญด้วยไอ้ต้อยบอกแล้วก็ไปขายระวังตกใส่หัวไก่โต้งถอยออกมา
นายหนี
อันนี้จะสอยไป
ตำส้มมะละกอ
ตำตำส้มตำ ตำส้มตำแล้วก็เอา เออระวังยางนะ ระวังยางมันด้วย
เอาไปยายบน
เออนี่ก็ใกล้จะสุกนะนี่
เออไปถือไปยายบนลูกไปถือไปหัวขวัญมันน่ะนาย
เอาไปให้ยายบน
ไม่ได้
เออเขาควรจะรุดถือทั้งลูกกันแหละ
นี่ไปก่อน
เดี๋ยว
มันเห็นยางมันไม่เอาหรอกมึง
นี่ครับ มะละกอมันดกครับปีนี้ หำหำลูกขนาดนี้ก็ขายได้นะครับมะละกอ อันนี้เป็นพันธุ์อะไรแม่ ไม่ใช่ฮอลแลนด์อันนี้ไม่ใช่ฮอลแลนด์
ไม่ใช่ฮอลแลนด์หรอกอันนี้
พันธุ์ทั่วไป นี่เดี๋ยวพามาดู มะม่วง ที่สวนนี้ที่ดกก็คือแก้วขมิ้นครับ
แก้วขมิ้น
น่านี่แก้วขมิ้นดก นี่เป็นพวงเลย
ไอ้นั่น ตะโกนนี่นี่คนไหน
แก้วขมิ้นต้องให้แก่เดี๋ยวไปขายได้เหมือนกันครับนี่
โอ้
ปีที่แล้วลูกค้าติดใจยายต้อยบอก
สั่งคนละห้าโลสิบโล
ลูก ลูกค้าติดใจมีต้นเดียวทั้งสวน ดูครับโอ้โหดูตรงนี้ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็
มาดูดิก่อน
ดกแล้ว
มาดูดิ ดิ
วนด้วย
ดูดิ
วนดู
โอ้ดูพวงนี้
นี่ท่านนี่ยุเยอะแค่เนี่ย
นะ อยู่ด้านล่างเนี่ย
ไก่โต้งจับพวงเถอะไก่โต้ง
อันเนี้ย
โอ้ เอา
อะไร <laughs> ทำหลวงพอ
ไก่ต้มเอาหลุดนั่น
พอนายเอานะ
เอา
พอพอ ไปนายเอาไป
หลุดกันครับเอาไป
มันเหลืองหน่อยนะเนี่ยไปจับเนี่ย
เอาไปกินส้มมันเริ่มแก่แล้วครับ
นี่ตรงนี้ก็มี
เพราะมันเป็นก่อน
แต่
จับพวงขัน
เฮ้ย
พอแล้วนาย
นายมือเขานี่
จะเอาไปกี่ลูก
ถ่ายให้หน่อยเอาเลยเร็ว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 บนไม่เห็นพวงนี่เลยบนตัวนี้
ไปหาของ
โอ้เดี๋ยวนั้นพวงนั้นก็น่าจะห้าโล
นี่อีก
ไหนบน
นี่เอาห
นี่บนก็มาดูสวนเจ้าของนะครับ
นี่ค่ะ
แต่ว่าไม่เห็นหน้าหรอกครับเพราะว่าใส่หมวก
อ่ะ นุ้ยดูฟองนี่นุ้ย
อ่าหนึ่งสอง
นุ้ยมาถ่ายฟองนี่ให้แม่ดูนุ้ยจ้ะนุ้ย
อ่านี่เจ๊ต้อยอยากโชว์ครับ
นุ้ย นุ้ย
ต้นนี้ผมเอามาให้เอามาปลูกให้นะครับ
นี่
อุ้ย
ไหนเจ๊ต้อยไหนดูหมวก โอ้นี่
อุ้ย
ครับ
ตรงนี้
ไม่ตั้งหลายลูก
เอามาใหม่เอามาใหม่
อ่าไอ้วนเปิดหน้าแล้วนั่น ไอ้วนมาจากสุโขทัยอ่า
อืมถ่ายให้เมดูนุ้ย
เจ จะส่งให้
นุ้ยนี่ถ่ายให้เมดู เอา
ก็ให้มันมาพรุ่งนี้เถอะ
นี่เออนี่
อ่ะ โอ้ดูหน้าหันหน้ามาตามแม่ หนึ่งสองสาม อ่า สวนยายวนก็อยู่ตรงนู้นนะครับติดกันนั่นแหละนี่ครับนี่มะละกอ
โอ้ยเอามะละกอสุกไปกินมั้ง
อ่ะ
เอา
มะละกอสุกครับนี่
บ้านหนูน่ะโอ้ห่วยตะตุ้ยเก็บมันนั่นไปไปเอาเลย
นี่นี่
มาเลย
นี่ต้นนี้ไก่โต้งก็จะปีนถึงนะครับนี่ไก่โต้ง ไก่โต้งอนุกำลังจะขึ้นปหนึ่งนะครับนี่หลาน มะละกออันนี้แหละครับที่ได้ขายครับ นี่
ปีน
สุกเหลืองเลยครับ
ปีนแม่ง
เช้าตาตุ๋ยเก็บไปหกลูกแล้วครับ ต้องโอ้
หนัก
นี่ครับ นี่ครับตรงที่ยุบไปก็ถมกลับคืนมาเป็นสภาพเดิมแล้วนะครับนี่ครับ กันได้หมด เสียดายครับตรงนี้ปกติมีอยู่ประมาณ ต้นไม้ตรงนี้เป็นสิบชนิดนะครับ หายไปกับน้ำของอาก็ที่ติดกันก็ทำเป็นบ่อ เลี้ยงปลาไปเลยครับ หลังจากที่
ฝั่งนี้ปลาอยู่นี่
น้ำมันตัดนี่ต้นนี้ก็ไม่ติด ลูกนะครับ นี่ครับโอ้ นี่ นี่ก็เหลืองแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเก็บนะครับลูกนี้
อันนี้ผมเอาถึง
ผมเอาอ่าสองลูกนั้นไก่ต้มเก็บให้ลุงด้วยไม่ใช่ ลูกเล็กไม่เอาลูกสุกเออ อ่ะเด็ดไปเลยครับ
อ่ะ ฝากไว้ให้หน่อย
อ่า เด็ดให้ลุงหน่อยเก็บให้ลุง เออเยี่ยมเลยสองลูกลุงจะเอาไปกินที่กรุงเทพเอา
แล้วใครจะถือให้ล่ะ
ก็หนูก็ถือไปให้ลุงด้วย เอาเถอะโอ้ยโอ้ย โอ้ยลงบ่อ
โดน
ลงบ่ออ่ะถือนั้นกลับไปก่อน อันนี้พอไม่เอาลูกเล็กไม่เอา นี่นี่นี่ อ่ะลูกนี้ครับเก็บแล้วครับนี่
น้ำหล่นแล้ว
อ่ะ
น้ำมันหล่น
เออเดี๋ยวลุงต้องลงไปเอาดิ อ่ะ
ลงไปเอาได้ยังไงล่ะ
เอา นี่ลูกนี้ก็เก็บได้แล้วครับนี่ ผมเก็บเลยดีกว่า เพราะว่า เอาไว้ให้ยายต้อย เก็บครับ ลงไปอยู่ในบ่อแล้ว โอ้ ในบ่อก็เหมือนเดิมครับเอาน้ำใส่เข้าไปก็ ไม่ถึงอาทิตย์ยุบ เพราะว่า เอ่อ ที่มันสูงครับแต่นี่เป็นปลาธรรมชาติ ไม่ได้ปล่อยละปีนี้ ปล่อยคือปลาธรรมชาติหมายถึงตอนน้ำเอาน้ำเข้ามาบ่อ ปลามันก็เข้ามาตามน้ำนะครับมีลูกคอก ลูกคอกฝูงหนึ่งแม่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แม่น่าจะเราเราตัวสัก สามสี่ขีดนะครับ แต่ลูกเยอะเลยครับนี่ถ้าถึงสงกรานต์ไม่รู้จะโตทันไหม นี่ครับ เตรียมกลับบ้านกันแล้วมามาดูสวนกันหน่อยนะวนมาจากสุโขทัยก็เลย มาดูสวนเดี๋ยวผมลงไปเอามะมะละกอก่อนนะครับ อ้าวนี่อีกลูกหนึ่งเดี๋ยวก่อน
ไหนไหนลูก
มันเก็บแล้วไหลลงน้ำนั่นน่ะ เนี่ยในบ่อนี่ดิ
เออนักหนาก็ไปไกลซะ
เดี๋ยวลงไปเอาก่อน
มันจะลงได้ไหมนะ
ได้นี่ลงเป็น
เดี๋ยวแม่ลงไปเอง
อ่าแม่จะมาลงมาเอาอีก ฉันจะเอาไปกินไงไก่ต้มบิดเลยมันรุดมือลงไป
นู่น ไหน
นี่
เร็ว
เดี๋ยวยายต้อยมาเอาให้ครับ เจ้าของสวน <laughs> ไก่โต้งอะบิดแล้วก็ทำร่วงความจริงไก่โต้งลงไปเอาได้
คนที่จะทำโต๊ะนี่เอาอย่าถือถุงมะเขือเทศลงไปนะ
ความจริงไก่โต้งอะเป็นเด็กลงง่ายครับเพราะว่าเด็กเขาจะไม่ค่อยนั่น
เฮ้ยไก่ต้ม ง่าย ที่ตก ยายบนเนี่ยตะไคร้อันนี้นะหอมแล้วนะ
อ่ะไก่โต้งลงไปเอา
วนเนี่ย
ลงไปทางนี้เอามะเขือเทศมา
อืม
นี่ลงไปตรงนี้
ไม่กล้าลงเราจะขึ้นตรงไหนล่ะ
เดี๋ยวมันตก
ก็ขึ้นทางเดิมไงก็ยายต้อยส่งไม้ไปให้ไง เนี่ยจับไม้ยายต้อยแล้วก็ลงไป
เดี๋ยวหุ่นหัวมันตกมันตก
จะได้ไปด้วยไปด้วย
มันจะตกได้ไงเนาะ เฮ้ยนี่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 ลงไปนี่
มาทางนี้
เออแล้วก็ลงไปตรงไม้นั่นน่ะอ้าวฝึกไว้เป็นเด็ก
ได้ลงไปได้
ยับมือมัน มามาทางยายต้อยนี่
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าย้อยไก่ต้มเพื่อนต้อย
เฮ้ย
ทำเตอะฝึกไว้อ้าว เด็กน้อยโคราช เดินลงไปก็น่ะเดินได้
เอาจับอันนี้จับไม้ยายต้อย
จับไม้ยายต้อยจับไม้แล้วก็ลงไปเออก้าวลงไปเรื่อยๆเออให้ยายต้อยเออ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวเอายืนอยู่ก่อน เอาเอาเดี๋ยวปล่อยไม้ก่อนไหมเอาทีนี้
นั่นแหละนั่นแหละฝึกไว้เป็นเด็กน้อย
เอาจับ นั่งลง
นั่งลงจับมะละกอ
หยุดไม้ไว้อันหนึ่งเออนั่นน่ะเขาหยุดไม้ได้เออขึ้นมา
เอ อ อ่าแล้วก็จับ
โถ
แล้วก็ขึ้นมา
โถเถอะ มาจับไม้ขึ้นมาลูก
จับไม้ขึ้นมาเออเด็กน้อยบ้านนอกก็ต้องทำได้สิโอ้ย
เก่งเว้ยเขาก็ยังงั้นเลยเดี๋ยวเว้ย เอาไอ้นายมึง
มะเขือเทศหลุด
ไปขึ้นไปที่นี่
Yes
มาเถอะ
รองเท้าจะหล่น
นี่หยุดอันนี้อ่ะ
เอา
จับขายายต้อยไปเถอะเอาหยุด
เอา เจ้าเผาเออปีนขึ้นมา
เออหยุดขึ้นไปหยุดสองมือปะไหนอุ้ยทำไม่เป็นเลยไก่ต้อย
เออปีนขึ้นมาเออ นี่ไง
เอารับยายต้อยนี่ไป
อืม ไหนไม่มา อ่าโถอ้าวถือไป
ไปที่นี่แมวฮอลแลนด์ใช่ไหม
โอ้ย
ลุงจะเอาไปฮอลแลนด์เลยนะ
เออให้ลุงน้อยไปสิบบาทนะไก่โต้
หวานเจี๊ยบ นี่ครับลูกละสิบบาท
ทิ้งกันเลยได้สิบบาท
แค่เร็วเนาะ
ฮอลแลนด์เนาะ
นี่
ไหน ตอนนี้เดี๋ยวพี่ตุ้ยเก็บไปแล้วตะบ้านเนี่ยที่ไหนนี่น่ะกูลืม ไม่เช่านี่น่ะ
อืม เนี่ย
เก็บไปแล้วไม่เช่าเดี๋ยวหลายลูกนี่น่ะ
นี่เก็บมาฝากครับนี่ครับความดกของ แก้วขมิ้น คืนเดียวก็เหลืองแล้วนะ เหลืองก็เด แก้วขมิ้นนั่นต้นนั่นอีก
ก็เนี่ยยายวนมึงไม่ดูต้นนี้หรอยายวนเห็นยี่ตะอ่อนเนี่ย
เออ
เนี่ย
ดกมาก
เนี่ย
นี่ครับ
ลูกกระเดือก เนี่ยต้นนั้น
ไอ้นั่นไงไม่เอาไปละ ไอ้ ฮอลแลนด์ กินอร่อย
ว้าว
นี่ครับ นี่ก็ฮอลแลนด์อีกลูก นี่
หายผมด้วยสิ
เออ มา เอาถือที่นี่ เตรียมขึ้นรถ นี่ครับมะละกอ คือเกษตรความจริงปลูกก็มีกินมีขายนะครับ นี่ต้นนี้ก็ลูกนี้ใหญ่ครับ
เออเว้ยเดินเละ
นี่
มาดูนี่
ไหน
นั่นน่ะกิเละ
ก่อนเร็ว
เออนั่นต้นลูกนั่นก็ได้แล้วน่ะฮอลแลนด์นั่นน่ะ
กิเละ
ดูลูกนี้ก่อน
เออ นี่ฮอลแลนด์อีกลูกหนึ่งครับ ต้นนั่นล่ะ
นั่นก็ฮอลแลนด์
นั่นน่ะ ได้เดี๋ยวฉันจะเอาไป อ่ะ คืนหนึ่งก็ ซื้อเขากรุงเทพลูกละห้าสิบบาทนะจ๊ะจะบอกให้
หวานเลยหวานนี่เดี๋ยวผ่อง
เนี่ย
ไอ้ต้องหน่วยอย่างงี้เดี๋ยวงามๆเนี่ย
โอ้
พ่อมึงเอาไปให้เยียอะไรร้านตั้งนั้นน่ะ
เออ
นี่มึงต้องเอาไปทิ้งเอานี่ไปแล้วเนี่ย
เออสองหน่วยเลยแหละ
โอ้โห
สองหน่วยเลยแหละนี่เนี่ยเขาเก็บแล้ว เขาเก็บได้แล้วนี่ นี่ครับสองลูกเลย
อุ้ย
โอ้ ของสวนเราเองครับ โอ้ไม่ได้ซื้อต้นพันธุ์ด้วยนะครับเอาเม็ดมาปลูก อ่ะสองลูกพอ
ไหน
เดี๋ยวไปกินกรุงเทพครับเพราะว่า หมอยูจะขึ้นไปด้วยก็มีรถใส่ไป
อือทำไมอะไร
อ่ะอีกลูกหนึ่ง นี่ เก็บที่สวนเลยครับ ฮอลแลนด์นี่ คือปลูกเล่นๆรอบสวนนี่
นี่เดี๋ยวนุ่ยต้นดังต้นเดิมมัน
เป็นเงินได้เลยนะครับ
แล้วแม่ แม่เอาเม็ดโรยที่นี่แม่ก็
อ่านี่ครับขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ด
ต้นเดิมมันอยู่นี่
เขาก็ยังเป็นฮอลแลนด์อยู่นะครับเนี่ยรสชาติก็หวาน
รอป้าต้อย
อ่ะเสร็จแล้วครับมาสวนแดดร้อนๆนี่
มะม่วง
มะม่วงสวนยายวนครับอันนี้
มันไม่ขายมะม่วงเล็ก
นี่อกล่องครับอกล่องทดแทนต้นใหญ่ที่ตายไปนะครับเนี่ยต้นนั้นก็ อายุไม่ต่ำกว่าหกสิบเจ็ดสิบปีครับ ผมเกิดมาก็เห็นแต่นี่ลูกเขาครับที่งอกขึ้นเอง แล้วปีนี้เป็นอยู่ต้นเดียวที่ดกนะครับ นี่ครับ โอเคครับเก็บมาฝากครับสำหรับวันนี้บ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับ วันนี้อยู่ที่ สวน ยายต้อยนะครับสวนผมที่บ้านห้วยใหญ่นะครับ น้ำมีอยู่ครับแต่เอา เข้าบ่อก็ไม่เท่าไหร่ พอได้กินครับมะม่วงมีติดสวน แต่สำหรับญาติพี่น้อง มาบ้านก็มากินได้ นี่ สวนเปิดครับไม่หวงครับนี่เปิดรับ เลยครับไปกลับกันแล้ว โอเคครับอย่าลืมติดตามบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับนั่นมะม่วงเบา ใต้ก็มีนะครับ อยู่ที่สวนยายวน